เอาขาขึ้นขาขึ้น ขาขึ้นเออใช่อย่างนั้นแหละขาขึ้น เอ๊สนุกไหม เอาขาขึ้นนะ ยกขาขึ้นด้วย เอ้ยหลุดไม่เป็นไรปล่อยให้มันหลุดไปก่อน อ่ะใส่ใส่ใส่ นะ
ยิ้มเด้ยิ้มเอ้
ยกขา
ขายาวไปอีก
เออ ขายาว ขายาว แต่นั่งไม่ได้มันสำหรับเด็ก จับดีๆนะเดี๋ยวหล่นนะ จับแน่นๆ จับแน่นๆนะลูกอย่าโยกอย่าโยกอย่าโยกเองอย่าโยกเอง
ห้าวอ่ะห้าวอ่ะ
อย่าโยกเองเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ลงแล้วเหรอ <laughs> เสียวเหรอ เสียวเหรอลูก